พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งหนาวบ่หนาวนี่ มันเป็นน้ำแข็ง รถปั่นอยู่ในช่องฟรีซ <laughs> เอ้ยรถอยู่ในช่องฟรีซพี่น้องเบิ่ง น้ำแข็ง เบิ่ง <laughs> โอ้ยหนาวบ่บ่หนาวเบิ่งเอานี่ เบิ่ง เวลาอั่น เบิ่งหน้ารถ เบิ่งอยู่ในหนาวบ่หนาวเบิ่งเอาเบิ่ง มุเจ้าคิดเอาเวลาสิขับรถไปอันนี้ต้องเอาน้ำร้อนต้มน้ำร้อนมาราดออก เบิ่งมันบ่แม่นหิมะเด้มันเป็นน้ำแข็งเลยแช่ฟรีซไว้เลยนี่ <laughs> เจ้าเบิ่ง อ้าย เบิ่งพี่ ปานแช่อยู่ในช่องฟรีซนะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง <laughs> อ้ายพุ่น โอ้ยรถแช่แข็งจ้าพี่น้องเบิ่ง มันมันบ่ออกง่ายๆเด้มันเป็นน้ำแข็งเกาะเลยเด้นี่ เอ้ยรถแช่แข็ง <laughs> โอ้ย ผักข่อยก็ไปเบิดแล้วจ้าตายเบิดแล้วพุ่นบ่ตายได้จั่งใดพี่น้องเพิ่นหนาวแรงเบิ่ง เนี่ยเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเกาะเพิ่นปานนี้ โอ้ย พุ่น ตายเบิดแล้วผัก ปีหน้าเจอกันเด้อพวกเธอ งานนี่ก็เป็นน้ำแข็งจ้าเบิ่ง อืม โอ้ยหนาวฮู้บ่มื้อนี้หนึ่งองศามื้อคืนนี่อาจมื้อคืนลบมื้อคืนลบตอนเช้ามาตอนนี้หนึ่งองศา มื้อคืนลบหนึ่งบ่ พุ่นน่ะเป็นน้ำแข็งเบิดเด้นั่นพี่น้อง อืม ตายเบิดแล้วน้ำแข็งลงอวสานค่ะผักข่อย เนี่ยพี่น้อง เบิ่งผักขึ้นฉ่ายข่อยน้ำแข็งเกาะ ตายเบิดจ้อย เจ้าเบิ่งโอ้ย น้ำแข็ง บ่ได้แม่นหนาวธรรมดาเด้อจ้าหนาวแบบอยู่ในช่องฟรีซจั่งซี้แหละพี่น้องนี่ นี่หนาวเป็นน้ำแข็งเบิดเบิ่ง โอ้ย จ้ะ น้ำพื้นเบิ่ง น้ำถนนทางเดินทางนี่เป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้องเบิ่งพุ่น ขาวๆน้ำหัวน่ะน้ำแข็งเด้อจ้า โอ้ย หนาวหรือไม่วะติเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ยามหนาวก็หนาวคักยามหน้าร้อนก็ร้อนเบิ่งนี่ เบิ่งน้ำแข็งมันเกาะ ก็อยากหัวหยังก็อยากหัวอันรถอันปานอยู่ในช่องฟรีซนั่นนะ เฮ้ย เบิ่งเสียงข่อยย่าง พู้นน่ะ ขาวจวกพวกน่ะ น้ำแข็งเด้อจ้า อืม <laughs> โอ้ยเบิ่งแข็ง ล้อมรอบไปด้วยน้ำแข็งแท้มื้อนี้ หนาวแฮงพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งอันนี้ข่อย ลมมันพัดมาแนวอันอันหดต้นไม้ข่อย เบิ่งน้ำแข็งเกาะ เฮ้ย พู้นแล้วหลังคาบ้านก็ได้ ขาวกวกซวกอยู่พู้น เฮ้ย